อ่ะตัวนี้ก็สำคัญครับควรจดไหมก็ควรจดการที่เราจะเป็นนักพยากรณ์ที่ดีนะครับมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างจริงๆมันมีเยอะหรอก <coughs> จริงๆมันมีเยอะมาก นะการที่เราจะเก่งได้การที่เราจะเป็นขั้นเทพได้การที่เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะเป็นนักพยากรณ์ ทำไมผมใช้คำว่านักพยากรณ์ผมไม่อยากให้พี่เป็นหมอดูครับ หมอดูอ่ะมันกระจอก นะครับ คนที่เป็นหมอดูเนี่ยเขาเอาแค่แม่น แต่ชีวิตยังเหมือนเดิมเป็นหนี้เป็นสินติดหงติด สังเกตไหมไอ้คนอกคนไม่เคยอกหักจะไม่รู้ว่าอกหักเป็นยังไงแต่มันสามารถให้คำแนะนำดีมากนะ เนี่ยเขาบอกว่าคนเราไม่ไม่เคยเป็นมันไม่เคยรู้หรอก มันเป็นยังไง ฉะนั้นเนี่ยนะครับบางคนนะครับเป็นหมอดูก็แค่เอาแม่นนะ <coughs> แต่แก้ปัญหาชีวิตไม่ไม่เอา ผมต้องการให้พี่เป็นนักพยากรณ์และเป็นที่ปรึกษาให้กับคนได้จริงๆดังนั้นต้องแก้ตัวเองก่อน พอเราแก้ตัวเองได้สถานะจุดยืนของตัวเองเข้มแข็งแล้วเราค่อยไปแก้ไขปัญหาคนอื่นฝึกจนมันชำนาญน่ะ พี่เคยเห็นนักมายากลไหม ไม่ใช่นักกายกรรมไหม โอ้โหเขาทำได้ไงวะ เดินบนเชือกอะ แสดงว่าอยู่ดีๆนึกอยากจะเดินแล้วไปเดินเลยมันได้ไหม ไม่ได้นะ มันต้องใช้การฝึกฝนและมีหลักการจริงไหม มันไม่ใช่อยู่ดีๆเฮ้ย พี่เพนอ่ะพี่เดือนไปยืนไปไปเดินดิได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นทุกอย่างมันจะมีหลักมีการมีที่มาแล้วก็ที่ไปเสมอ ถ้าพี่ได้เข้าใจหลักของมันแล้วเนี่ยมันจะง่ายหมดเลย นะและพอเข้าใจหลักที่แท้จริงมันจะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องต่างๆสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน <coughs> สุดท้ายเวลาที่พี่เรียนรู้อะไรหรือทำอะไรมันไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่แต่มันการต่อยอดกับสิ่งที่มันมีดีอยู่แล้วดังนั้นพื้นฐานการอ่านไพ่พวกพี่ต้องแน่นที่สุด นะฮะต้องแน่นที่สุดนะฮะข้อที่หนึ่งใจต้องรักในศาสตร์ก่อน พี่ต้องเชื่อก่อนว่าไพ่ มันคือศาสตร์ชนิดหนึ่ง และมันสามารถที่จะพยากรณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างได้หรือแม้พี่จะไปเรียนศาสตร์อะไรเรียนเลขเจ็ดตัวเก้าทันเรียนโหราศาสตร์ เรียนทักษะมหายุคหรือเรียนอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นเกี่ยวกับศาสตร์พยากรณ์ทั้งของไทยเขมรพม่าก็ว่ากันไป พี่ต้องเชื่อในศาสตร์นั้นก่อน ถ้าเราไม่เชื่อในศาสตร์นั้น มันเหมือนกับคนที่มันมีอคติ สร้างขีนาหมอนี่อยู่แล้วไอ้เกลียดไอ้คนนี้อยู่แล้วเกลียดหน้ามันอยู่แล้วมันจะพูดดียังไงก็ไม่เชื่อหรอก เพราะอะไรเพราะเราเกลียดมันไง แต่มันพยายามยังไง มันก็มันเกลียดน่ะ แต่ลองรักใครดูสิโอ้โหทำอะไรมันก็น่ารักไปหมดดูดีไปหมดชอบไปหมดมันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม แท้ที่จริงมันไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยที่มากระทบนะแต่มันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ใจเราต่างหากว่าเรายอมรับและเปิดใจกับสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นวันนี้การที่พี่จะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซี ผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ เพราะ ถ้าเราจะไปเรียนโหราศาสตร์เลยสำหรับคนที่อยากจะมาเส้นทางเนี่ยผมถือว่ามันทำให้คุณท้อง่าย แต่การเรียนไพ่เนี่ยมันจะทำให้คุณสนุก ถ้าคุณได้คนสอนดีสอนเข้าใจสอนง่าย แต่ถ้าเกิดวันนี้บอกไพ่ง่ายไปอ่านหนังสือยังงงมาจนถึงทุกวันนี้อาจารย์อ่านมาห้าปีแล้วยังงงเหมือนเดิมยังแปลไม่ได้เลย ก็เพราะอะไรเพราะศาสตร์มันคงที่ หน้าไพ่มันล็อกแล้วอ่ะ เออไอ้ใครก็แล้วแต่ที่มึงซื้อหนังสือกูไปอ่านมึงก็ต้องจำอย่างนี้ไปทาย อะไรที่มันนอกเหนือจากความหมายในในใบนี้ขึ้นมา งงสิครับ งงสิครับ เพราะคุณไม่ใช่คนต้นคิดและคุณก็ไม่ได้เข้าใจ ว่าไอ้ความหมายเนี้ยมันดิ้นไปยังไงได้บ้าง มันออกนอกกรอบได้แค่ไหนมันเป็นมันไปถึงนู่นไกลไกลได้แค่ไหน พอมันไม่รู้ ความกลัวมันเลยเกิด <coughs> พอความกลัวมันเกิด มันก็เลยทำให้เราไม่มีความมั่นใจ เวลาทายไปก็อืมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าถูกหรือเปล่าเออสุดท้ายก็งงเองนะครับมันก็เลยกลายเป็นเป็นเป็นความไม่สนุก ดังนั้นคือใจต้องรัก นะ ใจต้องรักในศาสตร์ก่อน ถ้าถ้ามันได้รักแล้วเนี่ยโอ้โหมันทุ่มสุดตัวนะเหมือนกันไงเวลาที่โอ้โหจีบกันใหม่ๆเป็นไงอ่าหนุ่มๆเนี่ยนะ หนุ่มๆใช่ไหม ใครบ้างหนุ่มๆที่นี่ <coughs> อ่าพี่ต้นเนี่ยไปจีบสาวเป็นไงอ่าพี่ปุ้ยจีบสาวแรกๆโอ้โหทุ่มทุนสร้างใช่ไหมเก็บเงินเก็บทองเงินเดือนตัวเองออกเนี่ยโอ้โหแทนที่จะเก็บไว้ใช้ไม่ไปเลี้ยงสาวก่อนซื้อของฝากซื้อของ เห็นไหมถ้าใจมันรักมันพร้อมที่จะทุ่มเทและให้กับสิ่งสิ่งนั้นมากกว่าตัวเอง ความเสียสละมันเกิดขึ้นความผมมันไม่รู้อะ ถ้ามันได้รักแล้วมันพร้อมที่จะทำและพร้อมที่จะให้เป็นธรรมดาเนี่ยคือใจพี่ต้องรักก่อนถ้ารักได้แล้วนะข้อหนึ่งถ้าถามตัวเองว่าฉันรักอ่ะ ถ้ากูไม่รักกูไม่มาเรียนหรอกเออก็ใช่นี่ <laughs> เออกูจะมาเรียนหาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมเออดังนั้นคือใจมันรักแล้ว <coughs> ถ้าไม่รักไม่ยอมมาเสียตังค์สมัครโรงเรียนอย่างเงี้ย โอเคถือว่าทุกคนผ่าน ข้อหนึ่งผ่านนะฮะมาดูข้อสอง เมื่อรักแล้วรักอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังด้วย การที่ผมจะมาอยู่ในจุดนี้ได้เนี่ย ผมแค่รักอย่างเดียวไม่พอนะ มันถึงขั้นว่าเอาจริงเอาจังเป็นบ้าเป็นบอกับมันอยู่กับมัน กินนอนกับมัน ไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกันเออเอะอะเอะอะก็ต้องลองใช้ลองทายเพื่อหาสถิติเพื่อหาคำตอบว่ามันเป็นอะไรเห็นไหมดังนั้นถ้าคิดจะเป็น พี่ต้องมีเขาไปด้วย เริ่มต้นจากเขาเนี่ย มีสำรับแบบนี้สักหนึ่งสำรับ ไปดูที่ เอเชียบุ๊กนะ เนี่ยตัวนี้เป็นชุดประจำที่ผมใช้ถ้าถ้าเป็นยิปซี <coughs> มันมันมันเล็ก เล็กง่ายกระทัดรัดนะฮะเหมาะมือหยิบง่าย นะครับเวลาใช้ก็ไปเลย นะครับอยากจะใช้ก็ปั๊บมาหยิบปึ๊บเสียงขึ้นมาปั๊บโอ้ง่ายโอเคเข้าใจ อย่างเงี้ยครับก็มีสักหนึ่งสำรับที่เป็นสำรับคู่ใจนะ <coughs> สำรับคู่ใจเนี่ยสำคัญ เนี่ยก็มีหลายสำรับได้เนี่ยไพ่ผมเยอะสะสมไว้เยอะนะครับ ต้องมุ่งมั่นตั้งใจถ้าไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยมันจะถอดใจง่ายแล้วมันจะไปไม่สุดนะครับมันจะไปได้แค่ครึ่งทางหรือกำลังสตาร์ทได้ไม่ไม่กี่กิโลก็มันไม่ไหวแล้วมันไม่สนุกแล้ว เห็นไหมรักแล้วต้องมุ่งมั่นทุ่มเทถ้าคิดจะไปทางนี้เป้าหมายต้องชัดนั่นแหละนะครับข้อสามขยันด้วย มันขยันฝึกฝนอยู่กับเขาทายมันทายทายเละเทะไปเลย เห็นใครเอะอะทายมองหน้ามองหน้ามองหน้าทายอ่าเอาดิอย่ามองหน้าเรียนใหม่ๆแรกๆอย่ามองหน้ากำลังร้อนวิชาอย่าเออเห็นหน้ากูทายอย่างเดียวนะครับเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญไม่สำคัญเรื่องอะไรทายไปก่อน มันจะทำให้เราเข้าใจ ในสิ่งที่มันเป็นไพ่ มากที่สุด เออมันจะสนุกอ่ะไม่รู้อ่ะอย่าคือมันต้องมันมันต้องทำตัวให้บ้าเข้าไปก่อน บ้ากับสิ่งนั้นไปก่อนทุ่มเทอยู่กับมันจะกินนอนช่างมันใครจะว่ายังไงช่างมัน คนที่สำเร็จในทุกเส้นทางเขาบ้านะครับ ถ้าเขาทำตัวปกติไปเรื่อยๆเฉยๆเขาก็อยู่แค่นั้นน่ะ เห็นไหม <coughs> การที่ <coughs> การที่เรามีหลอดไฟใช้เนี่ย มันต้องมีคนบ้าคนหนึ่ง บ้าเหรอไปนั่งคิดว่าเอ๊ะหลอดอะไรมันต้องให้แสงสว่างเนี่ยกระบองก็มีเทียนก็มีก็ใช้ไปสิ เห็นไหม มันต้องมีไอ้คนบ้าคนหนึ่งต้องคิดนอกเหนือจากเทียนและกระบองก่อน <laughs> มันถึงจะมีทุกวันนี้นั่นแหละครับ ถ้าอยากเป็นสุดยอดของสิ่งใดสิ่งหนึ่งท่านต้องบ้ากับมัน นะฮะแต่อย่าไปแต่งตัวบ้าๆไปเดินห้างนะครับรับรองคนมองคุณเต็มเลยนะ <laughs> นั่นก็คือขยันครับขยันนะครับทำให้มันเป็นชีวิตประจำวันให้ได้ ทำให้เป็นปกติแล้วก็หมั่นอยู่กับมันเพียรกับมันนะครับฝึกฝนเนี่ยสำคัญตลอดเวลาอย่างที่บอกต้องฝึกฝนนะถ้าพี่ไม่ฝึกฝนเนี่ยมันจะลืมไงอย่างที่บอกนะครับโอ้ยสมัยตั้งแต่เป็นนักเรียนเนี่ยบอกโอ้ยเตะตะกร้อเนี่ยปิ้นบึ๊บปิ้นบึ๊บพูนนะ คือเก่ง เตะฟุตบอลเนี่ยโอ้โหดาวซันโวนะครับกองหน้าดาวซันโวเลยนะเนี่ยนะครับพอแก่ตัวขึ้นมามันไม่ได้เตะนานนะครับแค่วิ่งไปสองสามก้าวหอบแล้ว นะครับจะสลับขานี่ก็ลืมจังหวะหมดแล้วเห็นไหม ต้องฝึกฝนตลอดเวลาเนี่ยสำคัญ มันเหมือนการลับมีดยิ่งลับยิ่งคมยิ่งลับยิ่งคม นะฮะดังนั้นถ้าพี่ทำบ้างไม่ทำบ้างเดี๋ยวมันจะลืมไงมันไม่คุ้นแล้ว พอไม่คุ้นปั๊บความไม่มั่นใจไม่เกิด แต่ถ้าอยู่กับมันทุกวันทุกวันทุกวันโหเริ่มมั่นใจ เชื่อไหม ท่านพี่ทำงานแค่ช่วงแรกๆอาทิตย์เดียวโอ้โหเงอะเงอะงะงะเข้าไปทำงานไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะทำยังไงไม่มั่นใจเรียนจบใหม่ไปทำงานโอ้โหเก่งนะบัญชี แต่พอไปทำบัญชีไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นบัญชียังไงเพราะห้องเรียนกับสถานที่จริงมันไม่เหมือนกัน นึกภาพไหมครับ แต่พอลองอยู่กับมันไปสักห้าปีสิบปีสิครับ โอ้โห อย่าบอกเลยว่าแค่เกริ่นปัญหาขึ้นมาก็รู้แล้วว่าจะแก้ยังไง เห็นไหมอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กับมันนานๆฝึกฝนกับมันมาอยู่เป็นประจำครับมันไม่ได้ใช้การจำไปแก้ปัญหาแต่มันคือใช้ความรู้สึกและประสบการณ์ความเชี่ยวชาญที่เราชินชาอยู่กับมัน นี่แหละครับคือธรรมชาติของคนดังนั้นพี่ต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนว่าธรรมชาติสอนอะไรและจะไปใช้ยังไงกับชีวิตประจำวันที่แท้จริง ฝึกฝนนะครับ เป็นคนช่างสังเกต ตัวนี้สำคัญมากนะครับที่จะทำให้พี่เก่งในการพยากรณ์เฮ้ยทำไมคนนี้มันใส่รองเท้าแบบนี้เฮ้ยทำไมคนนี้ ขับรถแบบนี้ทำไมทำไมทำไมพยายามเห็นอะไรสังเกตดูเฮ้ยทำไมนกมันจุ๊จิ๊จุ๊จิ๊กันเออทำไมหมามันนอนข้างหน้าเซเว่นโอ้มันร้อนนี่หว่า <laughs> หรืออะไรแล้วแต่เห็นอะไรพยายามสังเกตและตั้งคำถามและหาคำตอบ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นว่าอ๋อเนี่ยคือธรรมชาติของมนุษย์เพราะอย่าลืมนะครับว่าศาสตร์มันคือค่าคงที่ <coughs> ไพ่หนึ่งใบไม่ได้บอกว่า หนึ่งสองสาม ของสิ่งที่เขาถามมันคืออะไร มันบอกได้แค่สภาวะว่าดีหรือร้ายได้หรือเสียแค่นั้นเอง ไพ่มันไม่ได้บอกว่าเมื่อเช้าผมกินข้าวกับอะไรมานะ ไพ่มันไม่เก่งขนาดนั้น และไพ่มันก็ไม่ได้แม่นครับ แม่นหรือไม่แม่นมันอยู่ที่คนอ่านไพ่และประสบการณ์ของคนอ่านไพ่ต่างหาก จริงไหมครับ ดังนั้นคือเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆพี่จะรู้ว่าไพ่มันเป็นเรื่องของปกติมาก แล้วพี่จะมองว่าโอ้โหมันมันแค่นี้เหรอไพ่หนึ่งใบมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมันไม่ได้แม่นอะไรเลย แต่ที่มันแม่นเพราะกูนี่หว่า <laughs> กูอ่านแม่นนี่หว่า คือเข้าใจชีวิตมากขึ้นมันก็เลยทำให้เราแม่นมากขึ้น ดังนั้นเราต้องใช้ความจริงทายแต่เราจะใช้แค่ศาสตร์ทาย ศาสตร์มันบอกแค่สภาวะและ คือศาสตร์เวลาที่เราจิตมันคือดวงมันคือดวงจรครับตัวนี้สำคัญนะ หกสำคัญมากถ้าคิดจะไปในเส้นทางนี้คุณธรรมต้องดีมองโลกในแง่ดีต้องอยู่เสมอ ถ้าเป็นคนที่ขาดคุณธรรมนะครับไม่มีครูบาอาจารย์ลบหลู่ครูบาอาจารย์ทำอะไรก็แต่คิดว่ากูเก่งคิดว่ากูเจ๋งเนี่ย พวกเนี้ยไม่เจริญ ในเส้นทางสายศาสตร์เพราะ เราได้วิชาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็แต่โหราศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานหรือทุกๆวิชานะครับ การละโยกนะครับดวงหยอกดวงยามาจากครูบาอาจารย์ทั้งหมด ดังนั้นใครก็แล้วแต่นะฮะจะสอนเราหรือไม่สอนเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่จะต้องเริ่มการทำนายต้องนึกถึงครูบาอาจารย์ และเมื่อพี่คิดจะเอาเส้นทางนี้ เป็นส่วนที่เลี้ยงตัวเองได้ สิ่งที่สำคัญคือต้องเริ่มแต่งขันธ์ห้าแล้ว นะ <coughs> รับครูบาอาจารย์ได้แล้ว <coughs> คือถ้าเรามีครูบาอาจารย์หนึ่งความมั่นใจเกิดขึ้นสอง บางครั้งเวลาที่เราทำนายเรานึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกหน้าไพ่มันไม่ได้ฟ้องอะ แต่มันเหมือนมีอะไรมาสะกิดใจปุ๊บทำไมต้องพูดเรื่องนี้ทำไมต้องบอกเรื่องนี้ทำไมต้องถ่ายแบบนี้ เนี่ยครูบาอาจารย์มาแล้ว ความรู้สึกเนี่ยมันจะมาเขาเรียกว่าเซนส์ซึ่งอยู่ในกฎข้อที่ห้านะครับเราจะมีทั้งหมดห้าข้อในการใช้ในการพยากรณ์ นะฮะดังนั้นคุณธรรมต้องดีบุญต้องดีนะครับ เจ็ดคือเชื่อในครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งสอนเรามาไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เคยเรียนด้วยนะครับทั้งโดยตรงและก็ทางอ้อมทั้งครูพักลักจำครูยูครูทูบอะไรก็ว่าไป นะครับใครก็แล้วแต่ที่เราเคยขโมยความรู้เข้ามา คนเหล่านั้นคือครูบาอาจารย์ของเราทั้งหมด นะฮะเราต้องนึกถึงเขาเราต้องแบ่งบุญให้กับเขาให้เป็นนะครับและ <coughs> บารมีครูบาอาจารย์จะปกป้องคุ้มครองในตัวเรานะครับ แปดเชื่อมั่น ว่าเราทำได้เชื่อมั่นว่าฉันต้องเก่งได้เชื่อมั่นว่าฉันจะพยากรณ์ได้สุดยอด สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือตัวเรา ต่อให้ทุกอย่างดีหมด แต่รู้สึกไม่กล้ายังกล้าก็กลัวไม่มั่นอกไม่มั่นใจอันนี้อันตราย เหตุผลที่มันอันตรายคือเพราะทุกอย่างที่ทำมาล้มเหลวหมด เวลาใช้จริงกลัวประหม่าไม่กล้าโดยเฉพาะนะ จุดยืนของพี่อ่อนแอ ใช้ตัวใช้ตัวเองใช้คำแทนตัวเองว่าหมอดู มันฟังดูกระจอกมากถ้าพูดถึงหมอดูผมนึกถึงอยู่สนามหลวงสมัยก่อน นะครับตั้งโต๊ะเก้าบาทสิบเก้าบาท เห็นไหมหมอดูทำแม่นถ้าเก่งจริงอะมานั่งทำไมตรงนี้ รวยไปแล้วถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยคือความหมายว่าอย่าใช้คำเรียกตัวเองให้ดูตกต่ำผมไม่ได้ดูถูกคำว่าหมอดูแต่ผมมองว่ามันดูกระจอก เราต้องเป็นที่ปรึกษาเป็นนักพยากรณ์เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาชีวิตคนได้จริง หมอดูไม่สามารถแก้ปัญหาใครได้แต่สามารถทายชีวิตให้รู้ได้ว่าคุณจะดีหรือคุณจะร้ายจะเป็นยังไงแต่ไม่สามารถแก้ความจริงชีวิตของเขาได้แค่ทายได้ครับนี่คือความเป็นหมอดู แต่ถ้าเกิดวันนี้พี่ต้องการเป็นที่ปรึกษาและเป็นนักพยากรณ์ที่เก่งพี่ต้องทายแม่นแล้วแก้ปัญหาคนได้จริง นี่คือสิ่งที่พี่ต้องเรียนรู้นี่คือสิ่งที่พี่จะได้ไปนะครับดังนั้นสำคัญมากเชื่อมั่นในตัวเอง ฝึกฝนตัวเองให้เก่ง และเมื่อทุกอย่างพี่ทำครบถ้วนกระบวนการสมบูรณ์หมดแล้วสิ่งที่สำคัญครับเมื่อความสำเร็จบังเกิดขึ้นในเส้นทางนี้ อย่าลืมตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสังคมเมื่อมีโอกาส อาจจะสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่บริจาคช่วยเหลือ อยู่ที่บารมีอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่จิตของพวกพี่ทุกๆคน สำคัญอย่าลืม ถ้าลืมเมื่อไหร่ครับมันจะถึงเวลาที่จะต้องคืนไป ในวันที่พี่หามาได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ได้มาจากความทุกข์ของคน มันมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขา ติดมาด้วย เจ้ากรรมนายเวรเขาดังนั้นคือเราได้และเราต้องแบ่งต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เขาเอาเงินมาให้เรานะครับของทุกคนนั่นแหละที่เขามีความทุกข์มา นี่คือสิ่งที่สำคัญ มันไม่ใช่เงินมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของพี่ นะมันไม่ได้มาจาก ความเรียกอะไร <coughs> ความรู้ ในด้านของวิชาชีพ แต่มันมาจากความทุกข์ของคน ดังนั้นคือได้ต้องแบ่งต้องทำนะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ